เจ้าเดิมเจ้าดังนะคะทุกคนค่ะสบายดีทั่วโลกเลยยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรจนาพาเลาะรีวิววันนี้จะพาทุกคนมารีวิวตลาดเช้านะคะ ขนมโคก เอาหนึ่ง
เอาขนมบัวหรือขนมครกคะ
เอาขนมบัว
จ้ะขนมบัวยี่สิบ
สองสี่ห้าสองสี่ห้า
ขอบคุณค่ะ หยิบเลยนะคะ
จ้ะ นี่ได้แล้วทุกคนค่ะ คุณแม่ขายอร่อยนะ ขนมโบราณนะคะ
ขนมครก
ได้โจ๊กถุงจากบ้าน ขนมโค้งนะคะทุกคน
ห้าบาท
เท่าไหร่
เก้า
เช้าปะ
กี่ถุง
ยัง ขนมโค้งนะคะ อันนี้ขนมไข่หงส์ เดี๋ยวออกมาจะเอา อร่อยเด้อ
งามบอมาสื่อซอยเลยเด้อ
สวยงาม สวยมากเลย
ฝนแห้งโต๊กนี่
ไก่นะคะทุกคนค่ะ
ไก่บ้านค่ะ
ไก่บ้านหน้าตลาดสดอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะคะ
สวยๆมาใหม่ๆ
สวยๆใหม่ๆเลย มากอันนี้ก็มีมะขอก็มี อันนี้เป็นโซนผลไม้นะคะ ตลาดสดอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะคะตอนเช้าๆนะคะ ลำไยสวยๆ มัดละยี่สิบบาท ไซส์ใหญ่มากเลย เห็ดนะคะโซนเครื่องแกง พร้อมแกงพร้อมทานเลย ทำให้เสร็จสับเรียบร้อย บางสตอก็มีสตอสตอ ในสวนนะคะเนี่ย สิบยี่สิบ ถูกถูกเลย มาขี้หูดก็มี ส้มตีน แกงใส่อันเฮ็ดปวกเนาะ ต้นมะระขี้นก กล้วย สินค้าที่สวนนะคะ เห็ด เห็ดพร้อมทาน จานละห้าสิบบาทมาได้หลายขนาดนี้ทุกคนค่ะ สบายดีทั่วโลกเด้อก่อนที่ท่านจะเข้ามาชมคลิป น้องรถขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งซับเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องนะคะขอบคุณที่รับชมจ้า ใหญ่ ร้อยบาทได้สี่กรัมร้อย มังเมาก็มี สินค้าที่สวนนะคะเนี่ย เผือก กล้วย กล้วยงามๆ อาหารเพื่อสุขภาพ กินแล้วไม่อ้วน ของหวานก็มีขนมก็มีนะคะทุกคนค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะฝากช่องรจนาพาเลาะรีวิวด้วยเด้อ บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าและคลิปต่อไปจ้า แกง เป็นเห็ดนะคะ โซนเครื่องแกง นะคะทุกคนสตอมะขิน พร้อมทานสตอ ถุงละห้าสิบบาท สวยๆสตอนะคะ จีน ขนมจีนเจ้าเดิมเจ้าดังเจ้าอร่อยนะคะ สิบบาทยี่สิบ โอ้ แบบนี้สามสิบมั้งแต่นี้
Thank you.